ครั้งหนึ่ง พื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังแห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางชีวิต และวัฒนธรรมของผู้คนในชุมชน ดินที่อุดมสมบูรณ์และสายน้ำที่ไหลผ่าน หล่อเลี้ยงทุกชีวิตที่นี่ทำให้เกิดวิถีชีวิตเรียบง่าย ที่ผูกพันกับธรรมชาติ ตั้งแต่การทำเกษตรกรรม ปลูกข้าว ปลูกพืชผล ไปจนถึงการประมงพื้นบ้าน ที่เลี้ยงปากท้องของชาวบ้านมาอย่างยาวนาน เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ และความสามัคคีของคนในชุมชน ล้อมรวมกันไว้เป็นหนึ่งเดียว แต่แล้วกาลเวลาและการพัฒนาก็เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในลุ่มน้ำปากพนังนี้ไปตลอดกาลทว่าร่องรอยแห่งอดีตยังคงหลงเหลืออยู่ในเรื่องเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ และพืชผลที่ยังคงเติบโตจากดินแดนแห่งนี้ หนึ่งในนั้นคือผลไม้ที่ขึ้นชื่อจนกลายเป็นเอกลักษณ์สำคัญของที่นี่ ส้มโอพันธุ์ทับทิมสยาม หมู่บ้านแสงวิมานตั้งอยู่ในพื้นที่อุดมสมบูรณ์แห่งปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช หมู่บ้านเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยผู้คนที่มีความเชี่ยวชาญในการปลูกส้มโอ โดยสภาพดินและอากาศที่เหมาะสม ชาวบ้านที่นี่ได้สืบสานภูมิปัญญาการปลูกส้มโอมาจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อผลิตส้มโอที่มีคุณภาพ และมีรสชาติที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์กว่าที่อื่น เอะแล้วที่เห็นอยู่นี่ใช่ส้มโอทับทิมสยามไหมอะจะถามใครได้บ้างนะ ถามลุงคนนี้ได้ไหมนะ ต้องเป็นเจ้าของสวนแน่ๆเลย
ผมนายอามุดอนันตาคารผมอาชีพตำสวนส้มโอประมาณ8 ไร่ปลูกมาแล้ว20 กว่าปีเศษครับ
แล้วเคยได้รับรางวัลอะไรมาบ้างคะ
ผมก็เคยได้รับรางวัลชมเชยมาปราชร่วมมาประกวดที่วาเลลักเคยได้มาแล้วครับ แล้วก็เคยได้รางวัลชมเชยของสวนทำสวนสะอาดสวนดีเด่นของตำบลคลองน้อยครับ
ทราบมาว่าส้มโอทับทิมสยามของที่นี่มีชื่อเสียงมายาวนาน อยากรู้จังเลยค่ะว่ามีความเป็นมายังไงบ้าง
ส้มโอทับทิมสยามของหมู่บ้านแสงวิมานก็ได้เอาพันธุ์มาจากปัตตานีประมาณ20 กว่าปี ก็มาตกแต่ง ให้เป็นสีให้เป็นรสชาติ ก็มา เริ่มต้นในเส้นประมาณนี้ที่ได้รสชาติแล้วก็ได้ราคาดีขึ้น มันก็เป็นรูปทรง หัวนุ่นๆตอนเล็กๆมันเป็นคน มันเป็นคนเหมือนกำมะหยี่
แล้วลักษณะเด่นของส้มโอทับทิมสยามเป็นยังไงบ้างคะ
ลักษณะของมันเป็นเนื้อสีแดง ที่ก้อนนั้นเป็นสีชมพูแดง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 นิดๆก็มาตกแต่งในนี้มาตกแต่งรสชาติมาตกแต่งสีก็สีแดงขึ้นรสชาติก็หวานขึ้น
แล้วเราจะถามความรู้เรื่องส้มโอทับทิมสยามจากใครได้บ้างนะ
ห้ามคนนี้เลยลูก
นี่คือพี่ไพบูลย์เปรียบยิ่ง นักวิชาการเกษตรสวพ.7 ผู้ทำการวิจัยด้านส้มโอทับทิมสยามมามากกว่า 10 ปี พี่ไพบูลย์ช่วยอธิบายเรื่องของส้มโอทับทิมสยามให้ฟังหน่อยสิคะ
สำหรับลักษณะเด่นของส้มโอทับทิมสยามนะครับ ก็คือเป็นส้มโอที่เป็นพันธุ์เฉพาะของอำเภอปากพนังนะครับ โดยที่มีลักษณะของใบของเขาก็จะมีลักษณะใหญ่ แล้วก็มีขนอยู่ ถ้าเกิดเราสัมผัสใต้ใบก็จะมีขนนะครับ แล้วก็มีการเวลาแตกยอดใหม่ ก็จะแตกยอดยาวกว่าพันธุ์อื่นๆนะครับดังเวลาจะเห็นว่า ทรงพุ่มของเขาจะค่อนข้างแน่น แล้วก็ต้องมีการตัดแต่งบ่อยนะครับ ในเรื่องของตัดแต่งกิ่งส้มโอทับทิมสยามในส่วนของผลผลิตผลของส้มโอทับทิมสยามนี่ก็คือในช่วงระยะที่เขายังพัฒนาผลก็จะมีขนปกคลุมเป็นกำมะหยี่นะครับ แล้วก็มีสีเขียวค่อนข้างเขียวเข้มนะครับ แล้วเมื่อลักษณะพอเก็บเกี่ยวแล้ว เนื้อข้างในเป็นก็จะมีลักษณะสีแดงเหมือนสีทับทิม เราก็เลยได้ตั้งชื่อว่าส้มโอทับทิมสยามครับ
ได้ข่าวมาว่าส้มโอของที่นี่เป็นสินค้า GI ใช่ไหมคะ เรื่องนี้มีผลยังไงกับส้มโอบ้างคะ
พอเป็น GI เนี่ยก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยสนใจที่จะเข้ามา เพราะว่าส้มโอที่เป็นเฉพาะถิ่น แล้วเขาก็จะนึกถึงส้มโอพันธุ์ทับทิมสยาม ซึ่งมันมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ เฉพาะที่แล้วก็ต้องมาในพื้นที่ในระยะแรกๆ มันปลูกไม่มากนัก ก็เลยทำให้มีคนที่สนใจอยากจะมาลองชิมทำให้เขาติดใจ แล้วก็มีการติดตามมาต่อเนื่องทุกปีนะครับ
เนื้อของส้มโอทับทิมสยามเป็นสีแดง นับเป็นสีมงคลของชาวจีนเลยใช่ไหมคะ
คือเขาถือว่าสีแดงเป็นสีมงคล เพราะฉะนั้นในช่วงของตรุษจีนเขาก็จะมาสั่งซื้อ ในช่วงตรุษจีนเนี่ยมีออเดอร์สั่งเข้ามาเยอะมากเลย
เราได้ความรู้จากพี่ไพบูลย์แล้ว เรากลับไปสู่การดูแลสวนของคุณลุงกันดีกว่าค่ะ
การดูแลของการปลูกส้มโอทับทิมสยามมันก็ต้องดูแลกันอยู่เรื่อยหมายความว่า ก่อนที่จะรดใส่ปุ๋ย เราก็ทำความสะอาดตัดหญ้า แล้วก็ฝืนดิน ให้เรียบร้อยทีหลังก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำแล้วก็ดูแลนอนดูแล โรคต่างๆเหมือนนั้นแหละต้องมา เป็นใบที่ว่า มีโรคไม่ได้ต้องตัดออก กิ่งกับเมื่อไรกิ่งที่ว่าไม่ช่วยไม่ห้ามก็ออก พอเราปลูกทิ้งไม่ได้ถ้าสมมติว่าเรารักเขาเขาก็รักเราแบบนั้นแหละ
เราต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ดูแลเป็นพิเศษก็ต้นที่ว่า ให้น้ำ แล้วก็ใส่ปุ๋ยตอนนั้นแหละดูแลพิเศษต้นที่ว่าเราแต่งต้นได้แล้วมันจะแตกหยดไหม
แล้วมีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลคุณลุงบ้างคะเนี่ย
ก็มี เจ้าหน้าที่ทุนวิจัยของ วิจัยของเขตที่7เคยมาสนับสนุนมาให้ความรู้กับพวกเราอยู่สม่ำเสมอครับ
สุดยอดเลย ลุงอยากกระซิบอะไรบอกหนูนะคะ
ส้มโอทับทิมสยาม มันไม่ใช่เป็นผลไม้ธรรมดา มันคือเป็นจิตวิญญาณ ของพวกเราของหมู่บ้านแสงวิมาน
เมื่อพูดถึงผลไม้ที่มีมากกว่าความอร่อย ส้มโอทับทิมสยาม คือตัวแทนแห่งความงดงามของธรรมชาติ และความภาคเพียรของผู้คนในดินแดนลุ่มน้ำปากพนัง ผลไม้ที่ไม่เพียงแต่มีเอกลักษณ์โดดเด่นในด้านรสชาติและสีสัน แต่ยังเต็มไปด้วยคุณค่าทางวัฒนธรรม และจิตวิญญาณที่สืบสานมานับรุ่นสู่รุ่น เป็นอัตลักษณ์อันทรงคุณค่า ที่สะท้อนถึงความผูกพันระหว่างธรรมชาติและวิถีชีวิตของชุมชนอย่างแท้จริง กว่าจะมาเป็นส้มโอทับทิมสยาม ผลไม้อัญมณีสีทับทิมแห่งแดนใต้ เรื่องราวของความมุ่งมั่นและการดูแลจากรุ่นสู่รุ่น ยังคงมีอะไรให้เราได้ค้นหาอีกมากมาย โดยเฉพาะบทบาทของนักวิจัย ที่เข้ามาสานต่อและพัฒนาส้มโอทับทิมสยาม สู่การผลิตคุณภาพเฉพาะพื้นที่ รอติดตามชมตอนต่อไปเพื่อเรียนรู้การผสานความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีกับภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างใกล้ชิด และพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ